สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ จะพาไปชมสวนทุเรียนของเฮานะคะ ตอนนี้อายุ ได้1ปี5เดือนกว่าๆนะคะ จะครบ1ปี6เดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไป เสริมรากให้กับทุเรียนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการกันค่ะ เดี๋ยวคุณสลายุทธหรือว่าคุณกุ้งจะพาเฮ็ดค่ะ ไปค่ะ วันนี้คุณจะทำอะไรคะคุณสรายุทธ
วันนี้จะเสริมรากทุเรียนครับผม
ค่ะ ก็จะมีบางส่วนที่เสริมไปแล้วนะคะ แล้วก็
พวกนี้ยังไม่
บางส่วน ยังไม่ได้เสริม ต้นนี้ยังไม่ได้เสริม แต่ว่าวันก่อนเราเพิ่ง แต่งกิ่งไปใช่ไหมคะ นี่แต่งกิ่งไปประมาณ 4-5 รอบแล้วค่ะ
ต้องแอบแต่งเนาะ
<laughs> แอบแต่งค่ะเมื่อวานก็มาแอบแต่ง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ วิธีการเสริม โคนต้นเสริมรากนะคะ
เสริม รากเสริมต้นทุเรียน
อันนี้ก็คือจะเป็นต้นทุเรียนบ้านสูงแล้วนะคะเนี่ย สูงแล้วในคุณสรายุทธ
สูงเป็นเมตรเลย
ดูแขนคุณกับต้นทุเรียนหน่อยสิคะ ต้นใหญ่ อวบแล้วนะคะ กำจะไม่มิดแล้วค่ะ
แต่โคเดอร์มาของเราก็ยังอยู่
แต่คนมาที่เราหว่านไว้ก็ยังอยู่นะคะ ตอนนี้เริ่มเดี๋ยวถ้าเข้าหน้าฝนเราก็ต้องหว่านไตโคเดอร์มาเพิ่มอีก
เล็งก่อนครับ
ใส่สักเดือนละครั้งค่ะ อันนี้เล็งก่อนนะคะให้เขาเล็งก่อน
เล็งก่อน ว่าจะเอาระดับไหน
ชวบตัดไปแล้ว
แต่กล้องต้องมาถ่ายตรงนี้
ค่ะ
ต้องถ่ายนี้
โอเค
เส้นแรกบากไปก่อนเลย
อันนี้เราก็เป็นการ เทียบแล้วนะคะ
บากไปก่อนเลยเส้นแรกวางไหนก็ได้
แล้วก็
แล้วก็เอามาเทียบ
กรีดไปก่อนเส้นแรกแล้วเราก็เทียบนะคะ แล้วก็กรีดข้างๆฝั่งนั้นอีกทีนึง
แล้วก็กรีดตรงมา
กับกล้องมาหาตัวเองซะละ
<laughs>
โอเค แล้วก็ข้างล่างนะคะ
ก็งัดขึ้นมา
แล้วก็งัดทั้งงัดค่ะ แรกๆก็จะทำช้านะคะ แต่ตอนนี้คุณสรายุทธเขาค่อนข้างที่จะชำนาญแล้วก็จะทำเร็ว เร็วขึ้นนะคะ ต้นหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นาน
เทียบ
เดี๋ยวอันนี้เราสาธิตเราก็จะนานหน่อย โอเค
ทิ้งทีนึง
ทีนึงนะคะ
แล้วก็มาทางนี้นะครับ นี่ปาดเลยครับปาด
นี่ปาดขึ้นค่ะ อย่าตกซิดอู้ยอย่าปาดเข้าหน้าตัวเองนะคะ
เข้าหน้าเจ้าของ
<laughs> จะเป็น
นี่
ไอ้หน้าบากนะคะ
ปาดอย่างนี้นะครับ
ไหนคะ ขอดูแผลหน่อยนะคะ นี่ค่ะ โอเค อันนี้
อย่างนี้แล้วเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็
เดี๋ยวพัน
จับใส่เข้าไป
ค่ะ ก็สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ
สอดเข้าไปอย่างนี้
ค่ะ
พันเลยครับทีนี้
แล้วก็เทปพันนะคะ โอเค
ปกติ ทางใต้ที่พ่อทำเขาใช้เชือกฟาง
ค่ะ
แต่เชือกฟางผมมาใช้ที่นี่ด้วยความที่มัน ความชื้นมันน้อยในดิน
อากาศมันไม่เหมือนกันค่ะ
อากาศมันไม่เหมือนกันความชื้นมันน้อยพอเป็นเชือกฟางปั๊บ มันแห้ง
มันแห้งค่ะมันไม่ติด
มันไม่ติด ไอ้นี่ติดดีกว่า
อันนี้จะดีกว่า
ก็เลย ใช้อันนี้มาตลอด
เราก็เลยเปลี่ยนนะคะเพราะว่าตอนนั้นใช้เชือกฟางมันก็จะไม่ติดมันก็จะแห้งไปเลย
มันจะแห้งไปเลย
แล้วเราก็จะเสียต้นทุเรียนบ้านไป
ใช่ เราก็ต้องปลูกมาเสริมใหม่ พันให้แน่นนะครับ
โอเคพันให้แน่นนะคะแล้วก็ผูกไว้
ก็ปลูกไว
อีกสักประมาณสองเดือนนะ
้
ประมาณนั้น
40 วัน45วันก็เริ่มติดแล้ว
นั่นแหละค่ะประมาณเกือบ2 เดือนเราก็ มันก็จะเริ่มติดเดี๋ยวอันนี้เราจะพันตรงนี้อีกนิดนึงเพราะว่าเพื่อไม่ให้มันเด้งหลุดนะคะเพราะว่าบางที
แล้วก็ พันข้างล่างนิดนึง เผื่อลมมา
ลมมาแล้วมันเด้งหลุด เด้งหลุดเราก็จะต้องเลี้ยงต้นทุเรียนบ้านใหม่อีกรอบ อันนี้เป็นการเสริมรากนะคะโดยใช้ต้นทุเรียนบ้านนะคะพอเมล็ด ก็มาปลูกคู่กัน
อืม เรียบร้อยครับ
ถึงเวลาเราก็เสริมเข้าไปแบบนี้อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะหนึ่งงาน
เสร็จแล้วใช่ครับ
เพื่อในส่วนของที่เราเสริมเพื่อการ อะไรบ้างคะให้
ช่วยค้ำต้น
กับต้นทุเรียน ค่ะ
ช่วยหากิน
หากินช่วยหาอาหารนะคะ
ลมมามันก็
ลมมาก็
ช่วยค้ำได้เยอะเลย
ช่วยค้ำต้นไว้ได้เยอะนะคะอันนี้คือต้นนี้คือเราเสริมไปแล้วนี่ติดไปแล้วนะคะ
อันนี้เสริมมาแล้ว
โอเค เหงื่อแตกซิกค่ะวันนี้ร้อนจัด
ร้อน <laughs> อ้าว
เดี๋ยวเราจะพามาดูต้นที่เสริมไปแล้วนะคะ อันนี้เสริมติดแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เสริมติดแล้ว โอเคค่ะ ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ